จนประสบความสำเร็จ และเท่านั้นไม่เพียงพอครับเขาบอกว่าไปคนเดียวอาจไปได้ไว นะครับแต่ถ้าต้องการไปให้ไกลๆนะครับประสบความสำเร็จอย่างสูงๆเราจะต้องไปเป็นทีมนี่คือสิ่งที่โค้ชลักษณ์นะครับธัญพรประสิทธิ์ทำอยู่และก็ส่งต่อความสำเร็จแบบนี้ให้กับพี่น้องชาวเลือดสีส้มชาว Top Up Tourist ทุกๆคนในทุกๆเช้านะครับในทุกๆวันโดยเฉพาะวันศุกร์วันนี้วันดีๆสำหรับทุกๆท่านนะครับ โค้ชนะครับพี่ลักษณ์นะครับในตำแหน่งผู้ประสบความสำเร็จนะครับตำแหน่งเอมเบอรอนมาพร้อมที่จะส่งต่อความรู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้กับเราแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งทุกท่านปิดไมค์ นะครับปิดไมค์เปิดลำโพงดังๆแล้วก็ต้อนรับนะครับโค้ชลักษณ์ธัญพรประสิทธิ์ของเราได้เลยนะครับผมโค้ชพิลักษณ์พร้อมแล้วรับไมค์จากโค้ชจีเลยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโค้ชจีนะคะ ที่ส่งไมค์นะคะ ส่งไมค์ มหาเศรษฐีนะคะ ในวันศุกร์นะคะ ที่รักบอกแล้วว่า วันนี้เป็นวันดีจริงๆนะคะ เป็นวันที่ส่งท้ายสุดสัปดาห์ แล้วก็เป็นวันศุกร์ที่พวกเรามีความสุขทุกครั้งนะคะ ในการที่ได้เข้ามารับฟังเนาะการแบ่งปันเรื่องราวดีๆจาก Top Up Tourist ของการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนจริงๆนะคะ แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงจริงๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยค่ะธัญพรหรือรักเนี่ยนะคะ ก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆจาก Top Up Tourist จากการตัดสินใจนะคะ รักชื่อธัญพรประสิทธิ์เนาะเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อดีตก็คือเคยนะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะซึ่งทุกคนอาจจะต้องมองว่าเอ๊ะถ้าเธอเป็นเจ้าของโรงงานนี่ใช่ไหมคะเธอถึงประสบความสำเร็จเธอเก่งแต่เปล่าเลยนะคะ ตัวรักเองเนี่ยเป็นลูกชาวนาคนหนึ่งที่ต้นทุนไม่ได้เยอะเลยนะคะ เป็นลูกชาวนาคนหนึ่งแต่คนมีความฝันนะคะ จากชาวนาสู่โรงงาน โรงงานก็ช่วยเป็นกระบวนการหนึ่งทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ชีวิตนะคะ วันนี้รักถ่ายทอดชีวิตตัวเองเลยดีกว่านะคะ เพื่อให้ผู้นำทุกท่านนะคะ ได้ตัดสินใจว่าคุณอย่ารอโอกาสนะคะ รักใช้เวลาทำธุรกิจ 30 ปี แต่มันไม่เสร็จนะคะ มันไม่เสร็จ กระแสภาวะเศรษฐกิจขึ้นลงตลอดเวลานะคะ ก็จากการที่เราเป็นเด็กโรงงานนะคะ ก็มาสู่ในเรื่องของการเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันเนาะปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะคะ เป็นปั๊มน้ำมันหลอดแก้ว แล้วก็เข้าในระบบเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีตั๋วน้ำมันขายด้วยนะคะก็สิ่งหนึ่งที่เราพอเราก้าวขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่มันตัดขั้วหัวใจในการทำในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองก็คือ เอามาเปรียบเทียบในการที่โค้ชจีพูดนะคะว่าเราเป็นเจ้าของโรงงาน โรงงานเป็นผู้รวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก และเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ไม่มีใครรู้จักนะคะ อันนี้แหละที่มันเหมือนกับ Top Up Tourist ที่รักตัดสินใจ เพราะว่าตอนนี้ Top Up Tourist นะคะ ที่เราเข้ามาเนี่ยมีคนรู้จักน้อยมากนะคะ แล้วเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่ากำลังเริ่ม แล้วเราติดบริษัทก็ทำให้รักเนี่ยเลือกนะคะ เลือกจากอะไรคะ เลือกจากสิ่งที่เราทำแล้วก็สิ่งที่เราฟัง สิ่งที่เราเรียนรู้ในการที่เขาเรียกว่ามีการพบปะผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็องค์กรต่างๆนะที่เขาจะบอกว่า ยุคธุรกิจมันจะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่รักตัดในเรื่องของการที่เราได้ยินก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าต่อไปจากสรรพากรนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่รักตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเองและก็เลยอยากจะบอกทุกท่านรู้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งตัดสินใจเปลี่ยนแปลงธุรกิจตัวเองนะคะกล้าขายกิจการตัวเองจนคุณจดทะเบียน20 ล้านต่อปีเนี่ยมันต้องมีหลักในการคิดนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ยเรามาตัดสินใจโดยที่แบบเอ้ยนึกอยากทำก็ทำนึกอยากเลิกก็เลิกไม่ใช่นะคะเขาบอกว่าต่อไปนะคะสรรพากรได้พูดก่อนที่จะมีธงฟ้าประชารัฐแล้วก็มีบัตรธกสนะคะมีการสแกนทั้งหมดณปัจจุบันนี้ สรรพากรบอกว่า ต่อไปนะคะทุกประเทศจะเป็นสังคมไร้เงินสดนะคะจะเป็นระบบเขาเรียกว่า อีคอมเมิร์ซนะคะในการที่สแกนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยเราก็ไม่ได้สนใจค่ะก็ฟังเฉยๆเนาะก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะจนวันหนึ่งนะคะรักได้มีโอกาสนะคะได้รู้จักกับ Top Up Tourist นะคะจากการประหยัดค่าใช้จ่ายวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณท่านประธานเคนที่คิดระบบแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมากับคุณรุ้งนะคะที่คิดขึ้นมานะคะในเรื่องของการที่ทำให้เราได้มองเห็นภาพนะคะมองเห็นภาพจากการประหยัดแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตามเข้าไปในบริษัทนะคะแล้วก็เลือก Top Up Tourist เพราะอะไรคะวันนี้ Top Up Tourist เป็นหนึ่งเดียวนะคะที่เขาบอกว่าไม่มีคู่แข่งมันแตกต่างจากธุรกิจเดิมของเราจากการที่ไม่มีใครรู้จักเลยนะคะใช้ระยะเวลา 15 ปี ที่เติบโตขึ้นมานะคะ 15 ปีตอนนี้ท่านลงไปมองค่ะขับรถเนาะมองข้ามถนนสิคะเขาเรียกว่าเป็นร้านเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นร้านที่เกี่ยวกับเกษตรขายปุ๋ยขายยานะคะเยอะแยะมากมายถี่ยิบเลยค่ะนะคะในหมู่บ้านรักเนาะในคลอง16บางน้ำเปรี้ยวเนี่ยเชื่อไหมคะมีไม่ต่ำกว่า15ล้านเล็กๆนะคะตลาดเล็กๆแต่เป็นตลาดที่เขาเรียกว่า อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่าคุณจะมาหาซื้อของจับจ่ายใช้สอยได้อย่างครบครันเลยค่ะครบถ้วนเลยทีเดียวมันก็ทำให้เรามองเห็นแล้วยอดมันก็ตกนะคะในการที่เราเห็นน่ะก็เลยมาเจอ Top Up Tourist จากการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปบริษัทนะคะได้เจอท่านประธานท่านพูดนะคะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าท่านใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงพูดให้เราฟังนะคะก็ฟังดูค่ะเพราะเราเป็นนักธุรกิจเนาะเราก็ลองดูซิว่าเอ๊ะที่เขาบอกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยมันยังสามารถทำให้เรามีรายได้กลับเข้ามารักเป็นร้านค้าเป็นโรงงานมีปุ๋ยมียามีอาหารสัตว์มีประมงมีทุกอย่างค่ะโกดัง2 ไร่ครึ่งของเต็มเหยียดเลยค่ะถูกไหมคะต้องนั่งขายทุกวันแต่ยอดการขายต่ำลงก็เลยมองว่าเอ๊ะเขาบอกว่าเราสามารถเอาสินค้าเนี่ยเข้าไปปักกับระบบนะคะของร้านค้านี้ได้นะคะของแพลตฟอร์มนี้ได้ทำให้เรามียอดการจำหน่ายสูงขึ้น ก็เลยเข้าไปฟังค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ที่มองเนี่ยก็คือ Top Up Tourist ให้อะไรกับเราบ้าง มันแตกต่างจากธุรกิจของเรามากๆ Top Up Tourist เนี่ยนะคะ มีสคบหนึ่งเดียวในประเทศไทยไม่มีคู่แข่ง แล้วเปิดมาแล้ว 8 ปี ด้านกฎหมายไม่ต้องพูดถึงค่ะนะคะ บริษัทท่านประธานเนี่ยดูแลให้เราเป็นอย่างดีหลังบ้านนะคะ โรงงานก็ไม่ต้องสร้าง ลูกจ้างก็ไม่ต้องมีบัญชีก็ไม่ต้องทำคุณมีหน้าที่ส่งโอกาสอย่างเดียว อันที่สองนะคะเขาเรียกว่าการลงทุนนะคะ การลงทุนที่นี่น้อยมากแล้วลงทุนแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วมีไซส์ต่ำสุดเพราะท่านประธานบอกว่าเรานะคะลงทุนกับเขาเรียกว่า ไปสร้างรายได้ให้กับคนรากหญ้าและนักธุรกิจ ใช่ไหมคะแล้วก็เงินลงทุนเนี่ยค่ะหลักพันคุณมีรายได้หลักแสนขั้นต่ำสำหรับชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนาะที่เขาเรียกว่าหาเช้ากินค่ำคุณก็สามารถทำได้ อันที่สองค่ะ คุณเป็นนักธุรกิจนะคะ คุณลงทุนแค่ 16,083 บาทเท่านั้นทั้งชีวิตนะคะ เน้นเลยค่ะทั้งชีวิต แล้วคุณไม่ต้องทำหน้าที่ส่งโอกาสนะคะทำอะไรคุณก็ต้องพูดทั้งนั้นถูกไหมคะคุณก็ต้องบอกให้คนเขารู้ว่าเขาจะมาร่วมธุรกิจกับคุณเนี่ย เราก็ต้องพูดให้เขาเข้าใจเห็นไหมคะว่าแต่ Top Up Tourist นะคะ คุณส่งโอกาสอย่างเดียวนะคะ สิ่งนี้ที่คุณจะได้มา แล้วคุณไปส่งโอกาสแล้วเนี่ยทำให้นะคะคนที่เรารักนะคะ มีการเขาเรียกว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น แถมยังมีรายได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ อันที่สองนะคะที่ตัดสินใจก็คือเรื่องของการที่เรานะคะ หยุดทำงานรายได้ไม่หยุดค่ะ ทุกวันนี้นะคะ รักหยุดทำงานรายได้ก็ไม่หยุดแต่เราไม่หยุดค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเข้าไปในเส้นเลือดแล้วนะคะ มันเข้าไปในความรู้สึกตั้งแต่วันที่เราตัดสินใจนะคะ ที่สมัคร Top Up Tourist ในไซส์ VIP ใหญ่สุด เพราะมันสามารถช่วยเหลือเรานะคะ อีกกระเป๋าตังค์หนึ่งแล้วเนี่ย มันยังทำให้เราเนี่ยช่วยเหลือคนที่เรารักรอบบ้านนะคะ ที่เราเห็นตาดำๆเนาะคนชาวบ้านธรรมดาทำนาก็4 เดือนได้ตังค์เลี้ยงปลาก็เกือบปีถูกไหมคะแล้วแต่คุณต้องการไซส์ว่าคุณน่ะสามารถที่จะให้อาหารเขาใหญ่ได้แค่ให้มากได้แค่ไหน คือขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเลี้ยงอันนี้คือสิ่งที่รักมองว่าเราสร้างนะคะ สร้างแล้วเนี่ยหยุดทำงานรายได้ไม่หยุดแล้ว เราสร้างแล้วเนี่ยนะคะไม่ไปไหนด้วยนะคะ คือคนของเราใต้องค์กรเขามีชีวิตสร้างธุรกิจให้เขาเขาเป็นนะคะ รายได้ก็ส่งต่อให้กับตัวเราด้วย เป็นธุรกิจที่น่ารักนะคะ เป็นธุรกิจที่แบ่งปันแล้วช่วยเหลือมากๆ สิ่งนี้รักชอบ ชอบข้อนี้ยังไม่พอค่ะนะคะ ไปดูข้อที่นะคะ ข้อที่3นะคะ ที่รักตัดสินใจ ก็คือเรื่องของการที่เราสร้างอาชีพนะสร้างอาชีพเราไปบอกคนนะคะ เราได้ค่าบอกนะคะ ต่อการที่เราอะนะคะมีเขาเรียกว่าหัวเจาะเนาะที่เขาแบ่งปันให้เราเนี่ยนะคะ10 บาทนะคะ แล้วที่นี่ไม่ต้องการคนเยอะค่ะ ต้องการคนแค่ตัวเราให้เข้าใจ แล้วแบ่งปันนะคะให้กับคนสัก10คนเท่านั้นอย่างที่ท่านประธานพูดอยู่ตลอดเวลา10คนนี้นะคะที่นี่ไม่ต้องการคนเยอะนะคะเอา10คนเท่านั้นนะคะแต่10คนที่ท่านจะหานะคะก็คือคนที่เขาเรียกว่าใครก็ได้ถ้าท่านได้ปลาวาฬนะคะปลาใหญ่เนี่ยนะคะท่านสอนงานให้เป็นนะคะทุกอย่างงานมันเสร็จจริงๆค่ะนะคะแล้วก็มีรายได้นะคะที่บอกว่า10คนเนี่ยเอ๊ะทำไมถึงมีรายได้มากมายก็10คนเนี้ยนะคะไปบอกต่ออีก10คนนะคะตามสถิติเนี่ยเราจะมีรายได้เป็น10ล้านเลย10ล้านยังไงนะคะเดี๋ยวคุณก็ติดตามนะคะในเรื่องราวของบริษัทซึ่งจะมีโค้ชครูนะคะมาพูดให้เราฟังว่าไอ้เงิน10ล้านจากการส่งโอกาสบอกเล่าเนี่ยเป็น step แรกคุณก็สามารถได้มันมาโดยที่คุณเนี่ยได้บุญด้วยนะคะแล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะแล้วทำให้ตัวเราเนี่ยดีขึ้นเห็นไหมคะว่าธุรกิจแห่งการแบ่งปันนอกเหนือจากนั้นแล้วสิ่งที่รักตัดสินใจขายกิจการตัวเองเป็นข้อไฮไลท์เลยเราเป็นเจ้าของกิจการนะคะที่บอกว่าโรงงานต้องสร้างลูกจ้างต้องมีบัญชีต้องทำภาวะความเสี่ยงอยู่กับเราตลอดเวลา ไม่รู้ว่าสภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะคะเราก็ต้องรับให้ได้ไม่รู้ว่านะคะเขาเรียกว่าปัจจัยความเสี่ยงรอบกายของเรานะคะไม่ได้เกิดจากตัวเราเกิดจากลูกน้องเกิดจากคนรอบข้างเกิดจากเขาเรียกว่าคนที่ไม่เห็นคิดไม่ดีเห็นไม่ดีกับเรานะคะหรือไม่ชอบเราเนี่ยโอ้ยมาได้ตลอดเวลาเขาเรียกว่าภาวะความเสี่ยงที่เป็นค่าใช้จ่ายสูงมากๆนะคะแต่ Top Up Tourist วันนี้ท่านเลือกไซส์ VIP ท่านสามารถเป็นเจ้าของกิจการนะคะได้อีก15ล้านค้า เห็นไหมคะ15ล้านค้าที่เราได้ 10% ของกำไร 10% ของกำไรจากการที่เราไปช่วยเหลือและแบ่งปันนะคะไปช่วยเหลือและแบ่งปัน 10% วันนี้รักเป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณสนจะมี20ล้านต่อปีแค่กิจการเดียวหยุดทำงานรายได้หยุดทันทีแต่วันนี้เราทำ Top Up Tourist คุณเลือกไซส์ VIP นะคะคุณสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้15ล้านค้าคุณสามารถเอาร้านค้านะคะที่เขาเรียกว่าสิ่งที่คุณรักและอยากแบ่งปันช่วยเหลือให้เขามียอดขายมีการจำหน่ายนะคะแล้วตัวเราก็ไปช่วยทำการตลาดให้เขาด้วยคุณจะได้ 10% ของร้านค้านั้นวันนี้มี15ร้านค้าที่เราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่ใช้ VIP คุณคูณเข้าไปค่ะนะคะ 15% เป็นเท่าไหร่นะคะแล้วเราสิ่งที่เราได้เนี่ยนะคะจากตรงนี้เนี่ยพอเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วยังไม่พอนะคะที่นี่ยังมีโบนัสให้เรานะคะเป็นหลายๆสิบล้านนะคะที่ตัวเลขเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะอีกไม่นานเราก็จะรู้ตัวเลขนะคะว่าในการที่เป็นเจ้าของกิจการในการแล้วก็ได้รับ all sale ในข้อสุดท้ายเนี่ยมันเยอะมากๆดีกว่าเราเนี่ยมานั่งเฝ้าร้านนะคะทุกวันนี้นะคะสิ่งที่รักได้รับนะคะในการที่รักตัดสินใจแลกแล้วก็เลือกนะคะแลกแล้วก็เลือกในการมาเป็น partner มาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Top Up Tourist เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มใช้เงินแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะถ้าท่านไปเขียนแพลตฟอร์มเองท่านรู้ไหมคะว่า มันใช้เงินเป็นล้านนะคะเป็นล้านในการเขียนแต่วันนี้เราเข้ามาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มแค่หลักนะคะหลักแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะคุณก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้เปลี่ยนแปลงยังไงคะสิ่งที่รักทำมาณปัจจุบันนะคะวันนี้เนี่ยท่านได้เห็นแล้วนะคะว่ารักเนี่ยนะคะใน Facebook ของรักเนาะท่านถ้าใครได้ติดตามรักนะคะจะเห็นเลยค่ะว่ารักทำงานนอกสถานที่ตลอดเวลาเพราะอะไรคะรักมีรายได้ต่อเดือนนะคะต่อเดือนไม่ต่ำกว่าแสนค่ะนะคะไม่ต่ำกว่าแสนและอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าสามารถนะคะอย่ามองตำแหน่งตัวเองรักไม่ได้มองตำแหน่งตัวเองรักทำงานรักมองตำแหน่งใต้องค์กรค่ะนะคะสิ่งที่รักได้นะคะเมื่อกี้ท่านคงได้ฟังแล้วนะคะคุณนายสิริวัลนะคะเอมรอนนะคะเจตแล้วก็ท่านรองชนันทรนะคะที่เราได้ลงพื้นที่ทำงานกันนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าปรึกษาหารือในการวางแผนกันตลอดเวลาแล้วท่านก็เข้าใจเนื้องานแล้วท่านมีจิตเป็นผู้ให้วันนี้ท่านเป็นเอมรอนเห็นไหมคะแล้วก็สร้างผู้คนนะคะเขาเรียกว่าทั่วประเทศไทยท่านวิ่งกินเที่ยวใช้ทำงานเขาบอกว่าวันนี้เราทำงานแบบคนคิดเหมือนทำเหมือนนะคะตัวรักเองคุณนายก็นะคะวิ่งไปเที่ยวไปกินไปทำงานไปได้ connection ด้วยนะคะตัวรักเองก็เช่นกันนะคะเมื่อวานก็เพิ่งกลับมาจากปากช่องเนาะก็ตามสไตล์ค่ะนะคะก็ไปเช่าพูลวิลล่าเนาะพูลวิลล่าก็นั่งทำงานนะคะอยู่อากาศดีๆเพราะอะไรคะเพราะวันนี้รักมีชีวิตแบบมีสไตล์อย่างที่รักวางแผนตัวเองไว้ว่าอนาคตอยากเป็นเจ้าของกิจการคิดว่าสบายเหรอคะไม่ใช่ค่ะคุณต้องนั่งเฝ้ามันทุกวันแต่ Top Up Tourist คุณทำงานที่ไหนก็ได้ ทำงานที่ไหนก็ได้มีเงินเข้าหลักหมื่นต่อวันถามว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวแบบนั้นน่ะแล้วทำงานแบบนั้นให้รางวัลชีวิตนะคะรักตั้งเป้าหมายนะวันนั้นก็คือว่าขอนะคะ ขายกิจการของตัวเองนะคะจากการลดค่าใช้จ่ายแค่ 3,000 พอลด 3,000 แล้วเนี่ยมองเห็นเราจะช่วยเหลือผู้คนแล้วสร้างธุรกิจเราจะไม่นั่งเฝ้ากิจการของตัวเองเพราะว่าวันนี้นะคะเราอยากทำบุญแล้วนะคะอยากทำบุญอยากแบ่งปันอยากช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือแบบมีความสุขก็คือกินเที่ยวทำงานเรื่องเดียวกันนะคะแล้วก็เห็นคนใต้องค์กรตัวเองประสบความสำเร็จพรุ่งนี้รักก็จะไปนครปฐมนะคะไปนครปฐมก็คือไปบ่อตกปลาเนาะแล้วก็ไปทั้งทำงานเขาเรียกว่าออนไลน์นะคะสอนงานเขาเรียกว่าอะไรนะwork from home นะคะที่ไหนเราก็ทำงานได้อยู่บ้านก็เหงาเนาะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะใช้เงิน Top Up Tourist ที่ทำมา2ปีกว่า2ปีกว่ามีรายได้นะคะใช้ไม่หมดค่ะเพราะวันนี้เนี่ยรักมีหลายกระเป๋านะคะกิจการตัวเองนะคะปั๊มน้ำมันก็ยังอยู่นะคะแล้วก็ทำ Top Up Tourist คือเที่ยวไปเจอคนนะคะถ้าสมมติว่าวันนี้รักไปตกปลาถูกไหมคะไปตกปลาไปนั่งแบบชิลๆเล่นๆเนี่ยนะทำท่าไปอย่างนั้นนะคะแต่ตกมาได้ก็ปล่อยนะคะเขาเรียกว่าฝึกสมาธิตัวเองแล้วก็นั่งสอนออนไลน์นะคะแล้วก็ปล่อยเข้าไปนะคะแล้วก็ไปทำอะไรนั่งกินแบบหาบรรยากาศนะคะวันนี้เนี่ยเราก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยเนาะแต่เราก็ไม่ลืมเหลือที่จะช่วยเหลือทีมงาน สิ่งที่เราได้มานะคะก็มีใต้สายงานหลายเส้นหลายสายเนาะวันนี้เอาแค่สายคุณนายแล้วกันนะที่รู้จักนะคะว่าสายงานของรักเป็นแบบคุณนายหลายเส้นนะคะก็ถือว่าวันนี้อยู่อย่างมีเขาเรียกว่ามีชีวิตแบบมีสไตล์นะคะกินเที่ยวทำงานแบบมีความสุข ถ้าวันนั้นเนี่ยรักไม่ได้ทำสิ่งนี้นะคะรักไม่ตัดสินใจรักไม่ยอมเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการนะคะคิดวิเคราะห์การที่คุณวิเคราะห์ท่านก็วิเคราะห์แล้วแล้วก็สมัครเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็มีผู้ที่เขาเรียกว่าโค้ชครูนะคะได้แบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็มองให้ท่านเห็นว่าภาพนี้ท่านไม่ต้องคิดเยอะค่ะมีคนเนี่ยเขาเรียกว่าบอกท่านเนี่ยแล้วก็บอกในเรื่องของการที่ประสบความสำเร็จเนาะเห็นได้หลายมากมายจากสิ่งที่เขาอดทนแล้วก็ทำแล้วก็เห็นภาพนี้ถ้าเราไม่ทำนะคะป่านชนี้นะคะธุรกิจที่เราลงไปมองสิคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เนี่ยท่านเห็นโอกาสแล้วมองโอกาสนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจนะคะมันไม่ได้เบียดเบียนงานประจำของเราเลยนะคะเราก็แค่แบ่งเวลาเรายอมลำบากนิดหนึ่งแล้วงานนี้ไม่ได้ลำบากเลยค่ะเขาเรียกว่างานพูดคุยกับคนนะคะไปบอกเรื่องราวดีๆนะคะคุณไม่ต้องหิ้วสินค้าคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอ่ะก็แค่ไปนั่งคุยเขาว่าชวนเขามาประหยัดนะคะสิ่งนั้นก็จะไม่เกิดเขาเรียกว่าวิกฤตก็จะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตพวกเราแน่นอนนะคะวันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเลือกแล้วก็แลกนะคะแล้วก็มีชีวิตแบบมีความสุขในสิ่งที่รักทำนะคะสิ่งที่รักทำเนี่ยรักก็มีในเรื่องของการนะคะ ความคิดของตัวเองนะคะในการทำงานเนาะในการที่ประสบความสำเร็จนะคะเราไม่หืดเราไม่กระหายเราเข้าใจเนื้องานจากการที่เราเรียนรู้นะคะเรียนรู้จากการที่มาทำ Top Up Tourist ยังไม่เคยไม่เรียนรู้นะคะฟังท่านประธานเข้าห้องเรียนรู้สอนงานกับทีมงานในการที่ปรับนะคะปรับความคิดตัวเองค่ะนะคะแล้วก็เรามีวิสัยทัศน์ในการทำงานนะคะเพราะเราทำธุรกิจอะไรเราก็ต้องทำเรามีวิสัยทัศน์ในการที่มองถึงอนาคตรักประสบความสำเร็จเพราะรักมีวิสัยทัศน์จากการที่รักตัดสินใจตั้งแต่ครั้งแรกวันนี้เนี่ยเป้าหมายนะคะวิสัยทัศน์ของรักคือมีเป้าหมายว่าฉันจะขายโรงงานไม่อยากแบกภาระอีกแล้วฉันอยู่แล้วฉันพอแล้วฉันไป ดีกว่าประหยัดแล้วทำงานนี้ได้ท่องเที่ยวทั่วไทยนะคะวันนี้มันก็สมความปรารถนาโดยการเที่ยวแล้วไม่ใช่เอาเงินเก่ามาใช้เอาเงินนะคะที่เราสร้าง Top Up Tourist แล้วการไปมากินเที่ยวใช้ยังไงก็ไม่หมดค่ะเพราะรายได้ Top Up Tourist เนี่ยมันไหลเป็นวินาทีเป็นรายวันเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นรายปีนะคะสิ่งที่เรามองวันนี้เนี่ยความสำเร็จมันอยู่ที่วิสัยทัศน์ในการมองนะคะในการมองว่าเราจะไปอย่างไร แล้วจะช่วยเหลือองค์กรอย่างไรเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่รักตั้งเป้าตั้งแต่ตัดสินใจขายโรงงานแล้วก็ใช้ระยะเวลาเดินมา2นะคะเกือบ3ปีแล้วนะคะจนเรามีความรู้สึกว่าเงินมันไหลเข้าทุกวันแล้วค่ะมีกินมีใช้เนาะกับ Top Up Tourist ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นความสำเร็จของเรานะคะทุกท่านอย่ากลัว ถ้าท่านกลัวท่านก็จะล้มเหลว จะล้มเหลววันนี้ ค่ะวันนี้งานของเราไม่ได้ยากนะคะทำเถอะค่ะไม่ได้ยากกว่าสิ่งที่เราทำอย่ากลัวเท่านั้นถ้าคุณกล้าเผชิญกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันคือความสำเร็จมันคือเป้าหมายของคุณนะคะยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าการทำงานนะคะคุณต้องมีเรื่องของ อารมณ์อะค่ะความสุขอะค่ะในสิ่งที่คุณตั้งใจแล้วก็ตั้งเป้ามาเป้าตัวเองแล้วก็รู้จักตัวตนของตัวเองนะคะในการทำงานแล้วคุณก็เอามาบริหารองค์กรนะคะในการบริหารองค์กรเขาเรียกของตัวเองเนี่ยอย่างเขาเรียกว่า คนรอบข้างของเราอะเรารู้ตัวเราเองค่ะว่าวันนี้เราทำอะไร ก็ไม่สามารถที่จะมาทำร้ายความคิดของเราได้เพราะเรามีความตั้งใจในการทำงานนะคะพอเรามีความตั้งใจแล้วค่ะเราก็สร้างนะคะทำความเข้าใจกับเนื้องานนะคะแล้วก็สร้างกลยุทธ์ในการที่บริหารจัดการทีมวันนี้รักบริหารจัดการทีมนะคะในการที่รักก็นะคะมีห้องมีเว็บไซต์ให้ทีมงานนะคะใต้องค์กรของรักทั้งหมดในทีมนะคะรักมีเว็บไซต์ซึ่งรักใช้เงินนะคะส่วนตัวของรักเนี่ยทำงานนะคะเขียนเว็บไซต์ขึ้นมาเว็บไซต์แล้วก็ให้ทีมงานเนี่ยเอาไปใช้ในการที่คุณต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าเฟซในเขาเรียกว่าเฟซกลุ่มนะคะในการที่เขาทำงานนะคะมีห้องฝึกนะคะมีห้องฝึกในการที่เขาเรียกงานก๊อปปี้ดีกว่าเนาะอย่างเนี้ยเราทำงานกันทุกห้องก็มีหมดนะคะเราก็มีก๊อปปี้นะคะแต่ละห้องนะคะแต่ละห้องว่าเอ๊ะกลยุทธ์ในการทำงานเนี่ยเราจะมาใช้กับทีมงานเรายังไงเพราะการทำงานนะคะวันนี้คุณเรียนรู้เท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณต้องมีการฝึกทำนะคะฝึกทำให้เก่งแล้วก็ชำนาญนะคะในการลงเนื้องานคุณก็จะสามารถทำงานได้นะคะแล้วก็มีทีมงานนะคะใต้องค์กรของทางแปดริ้วเนาะทางคุณนายสิริวัลเนี่ยซึ่งเราลงจันทบุรีนะคะมีทาง เขาเรียกว่าจันทบุรีทางภาคตะวันออกอะค่ะตอนนี้เราบุกภาคตะวันออกกันอย่างหนักเลยนะคะในการทำเนื้องานนะคะแต่ว่าเราก็ไปทุกพื้นที่นะคะแล้ววันนี้ใต้สายงานของรักนะคะก็มี center เนาะอยู่ที่โคราชด้วยนะคะก็เป็นสายงานหนึ่งซึ่งเป็นโค้ชนะคะเป็นโค้ชที่ เรียกว่าโค้ชเกี่ยวกับเรื่องของ เทคโนโลยีเนาะ เป็นโค้ชออนไลน์นะคะซึ่งไปตั้งศูนย์ที่โคราชแล้วนะคะวันนี้เนี่ยทีมงานของเราก็สร้างศูนย์นะคะแล้วก็เหวี่ยงคนลงเข้าไปแต่ละพื้นที่ในการสร้างเขาเรียกว่าก้าวช้าๆก้าวแบบมั่นคงนะคะก้าวแบบมั่นใจแล้วก้าวแบบเขาเรียกว่ารักไม่ต้องการคนเยอะนะคะ ทำให้คนที่เราดึงเขาเข้ามาเนี่ยสอนงานจับมือทำนะคะทำทีละคนทำให้สำเร็จนะคะพอสำเร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ถือว่าเป็นการสร้างของเราแบบมั่นคงเพราะฉะนั้นในสิ่งนี้นะคะคือการที่เราเนี่ยมีความในการสำเร็จของเราเนี่ยเราต้องมีความกล้านะคะมีความกล้าในการเปลี่ยนแปลงในการตัดสินใจท่านเห็นไหมคะว่า รักเนี่ยมีความกล้าตั้งแต่เริ่มที่รักเนี่ยก้าวเข้ามานะคะก้าวเข้ามาในเรื่องของการทำธุรกิจกล้าที่จะตัดสินใจจากคนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกชาวนาเม็ดเงินไม่มีด้วยซ้ำนะคะแต่สามารถที่ตัดสินใจแล้วเห็นตัดสินใจลงมือทำแล้วไม่กลัวค่ะถ้าเราตัดสินใจแล้วต้องวิ่งให้สุด ที่สุดค่ะเรียนรู้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆพอเราเข้าเนื้อแท้นะคะเขาเรียกว่าตอนนี้ Top Up Tourist มันอยู่ในสายเลือดไปแล้ว มันอยู่ในสายเลือดแห่งการช่วยเหลือคนแล้วมันใช้เงินทุนน้อยมากๆนะคะมันช่วยทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงมีความสุขแบบนี้เราจะทิ้งได้อย่างไรนะคะทำงานค่ะทำงานไปเรื่อยๆนะคะทำงานเขาเรียกว่าคนนะคะทำงานแบบวิ่งด่วนนะคะวิ่งแบบเร็วแต่แล้วเหนื่อยแล้วหยุดกับคนที่ทำงานนะคะเขาเรียกว่าม้าลำปางทำเรื่อยๆทำเหยาะๆทำไปเรื่อยๆนะคะทำแบบไม่หยุดอะทำทุกวันเจอใครก็พูดค่ะเจอใครก็ส่งโอกาสเราไม่เลือกแม้แต่ใครแม้แต่คนเดียวมันขึ้นอยู่กับบุญของเขาว่าวันนี้เขาบุญเขาเปิดหรือยังถ้าบุญเขาเปิดเขาหันมาเห็นเราเขาเห็นเรานะคะแล้วเขาเห็นแสงรำไรแห่งความสว่างในชีวิตเขาเขาจะจับมือเราเราก็จะจับมือเขาสอนตาม step เนื้องานทั้งชีวิตที่เราทำธุรกิจมาแล้วก็นะคะในเนื้องานของ Top Up Tourist ภายใน3ปี2ปีนี้ที่เราเห็นในการทำงานแล้วผิดพลาดนะคะงานนี้เนี่ยคนนะคะมันจะเกิดจากการที่เขาเรียกว่าไม่เชื่อ ที่หลายคนนะไม่เชื่อจะต้องลองด้วยตัวเองนะคะวันนี้อย่าลองเลยก๊อปปี้เลยค่ะก๊อปปี้ทุกอย่างที่ผู้นำท่านส่งให้นะคะท่านสำเร็จแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีอะไรยากเลยนะคะในการทำงานเนื้องานของรักก็ทำงานแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรนะคะแล้วก็พูดแบบง่ายๆด้วยนะคะไม่ได้พูดยากเลยก็แค่บอกเขาว่าวันนี้เขาใช้โทรศัพท์เนี่ยอยู่เดือนเท่าไหร่ถ้าวันนี้ถ้าเขาใช้ถูกลงนะคะใช้ถูกลงแล้วใช้ เขาเรียกว่าใช้ฟรีแล้วมีรายได้เนี่ยประมาณที่เราอ่ะจะบอกเขานะคะว่ามีรายได้หลักแสนหรือหลักล้านต่อเดือนคุณสนใจไหมถ้าเขาสนใจอยากฟังก็คุยเขาไม่สนใจก็ไม่เป็นไรค่ะพี่วันนี้พี่ก็โชคดีเนาะพี่ก็ใช้แล้วกันแต่จริงๆถ้าพี่อยากเปลี่ยนใจนะคะพี่อยากรู้ว่ายังไงเนี่ยแค่พี่อยากรู้เนี่ยพี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งจริงๆรักอยากบอกพี่รู้แต่วันนี้พี่ไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรไม่ง้อนะคะรักคุยกับคนรักไม่ง้อด้วยเพราะรักบอกว่าวันนี้เนี่ยรักเอาไปให้รักไม่ได้เอาอะไรเขาแล้วเราก็ให้คนมากมายนะคะจนทำให้เราเนี่ยมีรายได้
ฟัง
แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นในการเปลี่ยนแปลง
เชิญเชิญ
นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณในการที่เราเนี่ยได้เจอสิ่งดีๆแบบนี้นะคะสิ่งดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะเราก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณท่านประธานขอบคุณนะคะท่านสารวัตรไพศาลสารวัตรที่คิดแพลตฟอร์มดีๆขึ้นมาให้กับเรานะคะคุณลุง ที่เป็นเขาเรียกว่าพ่อบ้านแม่บ้านเป็นเจ้าของบริษัทที่มีวิสัยทัศน์มีจิตเมตตาแห่งความเป็นผู้ให้เท่านั้นยังไม่พอค่ะวันนี้เนี่ยท่านคิดแพลตฟอร์มมาแล้วเราก็ต้องมีห้องเรียนรู้เนาะวันนี้พวกเราก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณห้องเรียนรู้นี้นะคะของโค้ชกรนะคะโค้ชวิเชียรพี่เต้นะคะแล้วก็น้องมาเรียที่สร้างห้องเรียนรู้ดีๆแบบนี้ทำให้พวกเราเนี่ยมองเห็นโอกาสมากขึ้นทำให้พวกเราเนี่ยตัดสินใจได้ขึ้นเพราะว่าตอกย้ำในสิ่งที่
ไปแล้ว เอาไว้ใส่
เพื่อนๆเราไปบอกนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณโค้ชคุณ
เอาไปก็ได้เออ
เข้ามาสอนขอบคุณนะคะ sideline นะคะขอบคุณผู้นำใต้องค์กรทั้งหมดนะคะที่เรามีหัวจิตหัวใจดวงเดียวกันในการแบ่งปันและเป็นผู้ให้ทำให้องค์กรของเราเติบโตเรื่อยๆแล้วก็เห็นผู้คนคนที่เรารักเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่สิ่งที่จะไม่ขอบคุณเลยก็คือตัวเองค่ะนะคะอย่าลืมนะคะทุกท่านก็ต้องขอบคุณตัวเองด้วยว่าวันนี้เนี่ยขอบคุณตัวเองนะที่เข้ามาฟังขอบคุณตัวเองนะที่เลือกนะคะแล้วก็ต้อง ตั้งเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจนในการที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จเพราะว่างานนี้เป็นงานที่เราเลือกเราแลกนะคะเป้าหมายของเราต้องชัดเจนประกาศเป้าหมายตัวเองนะคะวันนี้เนี่ยตัวรักเองก็ประกาศเป้าหมายตัวเองอย่างชัดเจนค่ะว่าวันนี้รักจะไม่หยุดค่ะและรักก็จะท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยนะคะจากการใช้เงิน Top Up Tourist 2 ปีเขาเรียกเป็นชีวิตเขาเรียกว่ามีชีวิตแบบมีสไตล์ passive นะคะ ชีวิต passive วันนี้รักได้แล้วเพราะรักมีเงินไหลเข้าทุกวันกินเที่ยวทำงานนะคะ73จังหวัดวันนี้ Facebook ของรักก็จะมีการโพสต์ตลอดเวลาเพื่อเตือนความทรงจำว่าวันนี้มันเป็นอุทาหรณ์ค่ะทำกิจการนะคะมาทั้งเกือบทั้งชีวิตแล้วแต่ไม่ได้ผลลัพธ์อย่าง Top Up Tourist จริงๆค่ะ Top Up Tourist เป็นการเปลี่ยน ทำให้เรามีเขาเรียกว่าสุขภาพร่างกายเนาะแล้วมาเจอโควิดด้วยนะคะก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องหวาดกลัวใดทั้งสิ้นเพราะว่าการทำงาน
เป็นไหมเป็นคือ
เลือกได้นะคะ
เป็นไหม